สวัสดีครับวันนี้เซลตั้มพามาชมนะฮะ yamaha xmax300 ปี 2020 นะครับ รถคันนี้เป็นตัวสีดำด้านนะฮะวิ่งมา 24,000 กิโลเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับ ใครสนใจนะติดต่อมาที่เซลตั้มนะครับ 063-565-3545 นะครับ รถคันนี้นะครับก็มันจะมาพร้อมกับโช้คหลัง Öhlins นะครับ โช้คแท้เลยครับตัวนี้เรามีไฟท้ายนะฮะไฟท้ายรมดำแต่งนะครับ ก็มีตัวชิวหน้าแต่งนะครับเป็นชิวสั้นแต่งนะฮะ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ก็มีเข้ามาอีกคันนึงนะฮะคันนี้วิ่ง 2,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะฮะ มีท่อแต่งอะตอมโปรเจกต์นะฮะ ใหม่ๆเลยนะฮะอันนี้ สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ที่เซลตั้มนะครับ 063-565-3545 ครับ